สว <ka> ัสด <t> ีส <seine> ว <Christmas> ัสดี FC โมทุกคนบ่ว่า FC ทางใกล้และไกลบ่ว่าจะเป็นอยู่ประเทศไทยประเทศลาวหรือว่าอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะามื้อนี้มักแต่งพี่น้องนี่โอ้ วายนี no, ino, no. uh. ่วายต้มนมพี่น้องเนาะโอ้แล้วก็มีอันนั้นพี่น้องมีอ่ามีมารกลีนไม้น้ำนมพี่น้องเนาะนี่อ่าจับจับบ้งนี่พี่น้องมากลิ้นไม้ดิบพี่น้องเลยนี่นี่พี่น้องและมีนมไม้นมไม้นาะพี่น้องเนาะนมไม้เนาะนี่เนาะ แต่ก็บรลายพี่น้องเอ้ยน้องใหม่ต้มครับเนี่ยน้องพี่น้องเนาะอันที่เด็ดที่สุดก็คือมักแตงพี่น้องความใหญ่มักแตงจนสีกายหอดก็โตเจ้าข้องเลยพี่น้องเอ้ยนี่ความใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่กินอะไรได้เลยโอ้มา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 จวดๆพี่น้องกับข้าวเหนียวคือเกาพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวหอมๆหลดนี่หอมจุ้ยจุ้ยหลดพี่น้อง หากันึ่งมาบางยาพี่น้องพี่น้องเนาะมามามาคนอื่นเอ๋อจัดตัวนี้ก่อโหลดพี่น้องกับคนอื่นมะนี่ของแท้พี่น้องของแท้คมอําล้ำโหลดพี่น้องไว้นี่พี่น้องนี่เจลคุยเจลก่อนพี่น้องเลยกับไว้นาะพี่น้องเนาะไว้ต้มครับแน่พี่น้องจนเปื่อยอื เออกินจัดการนอนกินกินกินพร้อมจับพร้อมอืมอืมแต็มไปเน้องอืมออะืมอืมเฮ้ 乖，兵农。 แซ่บพี่น้องอืมนาวายต้มข้างในเรียบร้อยพี่น้องนี่ต้มจนเปื่อยอะอืมอืมหวานพี่น้องหวานจุ๊ดจุ๊ด าแบบนีนะ้อ่ะมั้งอืมอืมอืมตอ๊กม,มาไปลลางจะหน่อยกินเดีย๋ยวไปอืมกินอะไรด้บ้าง่บมกแตงเนี่ยง่ายพูดพี่น้อง ลินไม้เอาลินไม้ก่อนจับบัตรนี่พี่น้องนี่ลินไม้พี่น้องมันใหญ่โพดพี่น้องนี่นี่ฮะจุดจวด มอนี่ยอ <Tok lung. S 1> ันที่เด็ดลลยได้ไหมนี่มอนี่ยเราได้พี่น้องมอนี่ยสิคัดทางนี่น้องบาซิเทียนกัดทางกลางแลมอนี่กัดทางท้ายจะได้สองคนเจ้าตกลงตลงตกลงเออมากระสันเอาพูดดิก่อนเดี๋ยวเตมันดูเอาเพิ่นกัดก่อนพี่น้องนี่เอา nhai vốt à nhận tập làm gì nhai vốt nó à ừ. à con này con mình cắt nhạc vì nó mình nhai vốt nó không nè nó không bưng mẹ Này <laughs> mì lệch 18 năm nữa à tao bài bao nhiêu tiền nó à Ha. Phòng căn ơi. Phụ được à? Không. Không. Ăn phòng căn. อ้อืมาเอาดูได้ผมได้มักเยมักพังมักลินไมมักกินรอำว่ามักบกิน นายลีพี่น้องเอานี่แคนบ่าสเตียงนี่น้อยน้อยนี่รสชาติหอมๆหวานๆพี่น้อง อ๋อจะยังไหมนะตกมาแล้วมาทำอ้นาวน,นี่ๆก็ได้